เราก็คุยกับเด็กว่า ถ้าพวกเราทำได้นะถ้ามั่นใจนะ เราก็ทำได้ ก็ดีใจครับ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจ ที่เหมือนกับลูกๆที่เขาทำให้พ่อเขา ครับผม ไม่จะเป็นผู้ชายก็เช่นกันครับ ผู้ชายเราตั้งเป้าแค่เข้ารอบ4ทีมก็คือเหรียญทองแดงเพราะว่าทีมชายเราเนี่ยมีเด็กม.ต้นอยู่เกือบครึ่งทีม มาถึงขนาดนี้เราก็ถือว่าเกินเป้าแล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันทำได้อีกนิดนึงก็ถือว่าเป็นกำไร แล้วก็เป็นโบนัสให้กับทีมเราเหตุที่มาเลือกคริกเก็ตนะเพราะว่ามันเป็นกีฬาทางเลือกให้กับเด็กเราเพราะว่าเด็กเราเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอก ถ้าเป็นเล่นกีฬาหลายๆชนิดเนี่ยมันไม่มีโอกาสไปแข่งกับเขาครับก็เลยเลือกทำกีฬาชนิดนี้ซึ่งตอนนี้ ทีมใหม่ๆที่สนใจในการเล่นนะก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะซีเกมปีหน้าที่ประเทศไทยเราเนี่ย คนไทยจะได้เห็นแบบจะๆที่ผ่านมาทีมหญิงที่กัมพูชาก็คว้ามา3เหรียญทองเชื่อว่าอนาคตครับเป็นอีกหนึ่งกีฬาทางเลือกครับผม มันผมว่ามีหลายๆอย่างอย่างบริดเนี่ยถ้าอย่างนั้นถ้าตัวนี้เป็นศาสนาเนี่ยแสดงว่าบริดก็คือการพนันจริงไม่ใช่หรอกครับคนที่เขาคิดต่างมันไม่มีอะไรหรอกครับที่ว่าจะคอยตาม 100% เนี่ยได้สัก 70-80% ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันจริงๆคริกเก็ตเป็นกีฬาที่ใช้ไหวพริบนะครับใช้ไหวพริบใช้ปฏิภาณใช้สมองมากกว่าใช้กำลังนะครับผมมองอย่างนั้นครับส่วนถ้าไปมองว่าเป็นศาสนานั้น ก็เป็นความคิดของคนของเขาซึ่งเขามีสิทธิ์จะคิดแต่ว่าผมมองว่าไม่ใช่เพราะผมก็อยู่กับกีฬาชนิดนี้มาประมาณ 20 ปีแล้วครับ ก็เรามีรุ่นพี่เป็นไอดอลอย่างที่โรงเรียนเนี่ยที่โรงเรียนแต่ละจังหวัดก็จะมีทีมเพราะนั้นเมื่อประสบความสำเร็จแล้วพี่ๆติดทีมชาติมีรายได้ก็น้องเขาก็ดูเป็นตัวอย่างอย่างโรงเรียนผมเนี่ยเด็กเป็นเด็กชนเผ่าเป็นเด็กดอยเนี่ยเขาเห็นพี่ประสบความสำเร็จเขาก็ทำตามเขาก็เล่นแล้วก็เล่นมากขึ้นเรื่อยๆครับครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
10น่า10กว่าค่ะ 10
อยู่กับทีม
เชียงใหม่ค่ะ
10 ปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้ความรู้สึกปีนี้เป็นไงครับ
ก็ไม่ได้เล่นมานานนะคะแบบไม่ได้เล่นกีฬาแห่งชาติมา2 ปีนะเพิ่งกลับมาเล่นครั้งนี้ก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจในทีมค่ะใช่แล้วก็เชียงใหม่ก็ได้เป็นแชมป์2
วันนี้ท
สมัยด้วยค่ะ
ำปีที่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะปีที่แล้วที่กันค่ะ โอ้วันนี้หนูแทบไม่ค่อยได้ทำเลยค่ะใช่เพราะมีไม้ตีหลักๆอยู่ค่ะ
อ้าวเหรอ ครับ ครับ
หนูไปหลังๆนู่นค่ะ <chuckles>
โอเคครับ ผู้เล่นที่พี่รู้สึก ชื่นชมในวันนี้
โห
เบอร์อะไรครับ
หนูให้เป็นอภิสราแล้วกันค่ะเบอร์22ค่ะวันนี้ที่ตีได้50กว่า
อ๋อวันนี้เขา อ๋อตีได้50
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นค่ะ ได้ชิงกับเชียงใหม่ก็ทุกปีอะค่ะ แต่ก็เป็นที่ 2 ให้เขาไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาเล่นเก่งค่ะ เขา ศักยภาพเขาดีทั้งทีมค่ะ เดี๋ยวมาชวนไปกินหมูกระทะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววราลีแสนทรงค่ะ
ครับ
เป็นกัปตันทีมเชียงใหม่หญิง
ครับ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 
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ทีมเชียงใหม่หญิงชนะ
ต้นถุงนวม 20ชุด
โค้ชก็ดีมากเลยค่ะ ให้ประสบการณ์เราแล้วก็สอนเราทุกๆคนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
เล่นมากี่ปีแล้วครับ
เล่นมาประมาณ10ปี อืม ประมาณห้าเหรียญละ
กีฬาแห่งชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อนร่วมทีมก็น้องๆก็น่ารักทุกคนค่ะ ช่วยเหลือกัน แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็ช่วยแก้ไขด้วยกัน ทีมคู่แข่งก็เป็นทีมที่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็รู้จักกัน แล้วก็สนิทกันด้วยค่ะ เขาก็เล่นได้ดีด้วย แล้วก็เราก็ เล่นดีด้วยเช่นกันค่ะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนที่สนใจในกีฬาคริกเก็ตนะคะ ก็ขอเรียนเชิญมาเรียนรู้แล้วก็เล่นกีฬาคริกเก็ตกับพวกเราทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ออกมาครับ จากไร ไม่พอวิ่ง แหม เชียงใหม่พุ่งกลับไปครับโอ้โหเกือบไป